เข้าทางเดียวเข้าทางเดียวเป็นไหม เข้าทางเดียว
มันรู้หน่อยพูดละ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
เอาเชือกมาดึงฝั่งนี้แล้วเข้ารูนี้ ไม่คลายตอนนั้นก่อน เออ เข้ารูใหญ่ เข้ารูใหญ่ เอ๊ะ เอาเชือกเข้าช่องนี้เอาช่องนี้หัวมันออกมาได้
คนละ10ตัวสับกัน เนี่ยแชมป์ ไป
ลงกันบ่ล่ะ
เอาขี้แต้มหัวมัน
ต้องมีสี ก็ได้เบตาดีนมันเนาะ
เอากลางบัตร
ผมไปเอาตัวใหญ่ก่อนเว้ย
เชือกมานี่ เชือกมาที่ไหนมาหน่อยนี่ เดี๋ยว
คลายหน่อยคลายหน่อย
เอาถึงมาถึงมา
เดี๋ยวต้องให้พี่ชัยดึง
โอ้เสือแดงไหม เสือแดงไหมมัน
แสดงเนียนเลยแสดง
แค่ยังหนึ่งสองคน
เอ็ม ตอกถุงมือครับ
เอาเชือกมาชาวบ้านบ่โอ้โหมีเอาเชือกมาอย่างนี้ อยู่หลังรถเต็มเลย จริงๆนี่
แมวมาตรงบางหลา
นี่ครับตรงไหน
ที่ว่าสาปวดเขาไปกล่าวรถเกียร์มาครับที่ยาง เกี่ยวไปการมีหน่อย
เอาเชือกไว้
คนสุรินทร์นะครับ
ดึงให้ดึงเข้าช่องว่ะ
ใครก็ได้
ตายก่อน
ไม่ดังมีแกงเนี่ย แกงขึ้นเลย อุ้ยพี่ไป
ของเป็นคน
ไป
ไอ้พ่อ
เบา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 
นี่ มันเชื่อไหม นี่แชมป์บังคับเชือกนะครับเสื้อบุรีรัมย์แชมป์บังคับสัตว์
โอเล่เป็นนี่เลย โอ้ผมไม่สบาย ยัง
รอยังเหรอ
เหลืออยู่กลาง
ของได้ยัง
ขอมาคุยก่อน
เลย
เอาไว้
สวยจีครับสวยจีสวยจีวิทยาคมครับ
โอ้ย
อี มาดู skill นะครับ
เอามายาวๆมา
แบบไม่ได้
นี่ตัวหน้ามัน
ปูออกมาก่อน
ปูลงก่อน
รุ่นพี่เองทำเสียไปเยอะ เลยหยุดรับเลย
มาจากบ้านไหนครับ
ทั้ง ราชภัฏ มาต่อยกันอยู่ในฟางเรื่อง ผู้หญิงเลยหยุดเลย
ตอนนี้ไม่มีเลยครับ
ตอนนี้ไม่ได้รับเลยแต่ถ้าเอาจริงๆถ้ามีถามมามีงานจะรับ